สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะไป ดอนเมืองนะครับ เพื่อเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไป รถมาพอดีเลย นี่เราโดยสารรถไฟสายสีแดงนะครับ ไป ดอนเมืองเนาะมีพวกพี่ๆน้องๆนะครับญาติๆรออยู่ที่ในสนามบินกำลังเดินทางมาเช่นเดียวกันนะจ๊ะ เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่กับเจ้าชายกบพาไปเรื่อย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราเริ่มต้นกันที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เพราะว่าวันนี้เรากำลังจะเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่อ่าก็เรามีแผนที่จะพาคุณป้าทั้งสองคนของกบเองไปนั่งเครื่องบินเป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า การนั่งเครื่องบินครั้งแรกของคุณป้าทั้งสองคนจะตื่นเต้นและมีอะไรน่าประทับใจบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ รถไฟฟ้าสายสีแดงก็ออกจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อย เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันกับทางญาติญาติๆที่สนามบินดอนเมืองไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศทริปนี้จะเป็นยังไงสนุกแค่ไหน ติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เจอกันที่สนามบินดอนเมืองครับผม เราอยู่ในสนามบินดอนเมืองแล้ว น่าจะต้องขึ้นไป ทางพี่เขาเลยครับ Food court อ๋อ จะขึ้นไป food court อ่ะ อ๋อ เนี่ยครับ อ๋อ พอดีนัดกับเอ่อญาติญาติไว้ ไป โอโอเคครับขอบคุณครับผม นี่แหละเร็วสุดๆ การเดินทางของฉัน food court ชั้นสี่ อันนี้ชั้นอะไรเนี่ย มันขึ้นลงครับ อันนี้ลง นี่ชั้นอะไรวะ ชั้นอะไรอ่ะ นี่คือ ชั้นสาม ขึ้นไปอีก อ๋อ อยากได้อเมซอนหาอเมซอน เดี๋ยวกบไปหาอเมซอนหรือกาแฟอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คือเราถึง ดอนเมือง แล้ว เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไป หาอะไรทานนะครับ ไว้เจอกัน อีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราตามหา food court แล้วก็ญาติญาติแต่เรามาเจอนี่ น้องอะไรนี่ มันคือหุ่นยนต์ เฮ้ย ไปไหน ตอนนี้อยู่ food court แล้ว อยู่ food court แล้วนี่ นี่ผู้สนับสนุนหลัก <laughs> ผู้สนับสนุนหลักอย่างยังเป็นทางการ นะครับ เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวค่อยเดินทางกันเนาะ ตอนนี้เราเข้ามาตรงตรวจสัมภาระเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป boarding เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปที่ gate นะจ๊ะ อ้าวถ้าเรากลัวมันช้าเราก็เดิน <laughs> เอาเผื่อไม่อยากเดิน ไหนสามสอง
เหนื่อย
ทำไมไม่เลื่อนไอ้นี่มา ปุ๊บปั๊บอะทำไมไม่ขึ้นทางเลื่อนฮะ
เออทางเลื่อนเขามีมีบันไดเลื่อน
เออ สวัสดีครับกล้องก่อน
สวัสดีครับปัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่เกตแล้วรอ ขึ้นเครื่อง นะคร
ถามถามคนัขึ้นเครื่องบินครั้งแรกดิ
บ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ สัมภาษณ์หน่อย มานี่ มานี่ มานี่สิ นี่นะครับ สารรูปของคน
แล้วลูก
ขึ้นเครื่อง
ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
ครั้งแรกขึ้น
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
อ่า
ตื่นเต้นไหมคะ
เดี๋ยวเราจะดู
อายายตึงว่างั้นเนอะ
ป้าตึง
นี่เอาไปแล้ว
เห็นเครื่องบินไหม
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเนี่ย ถ่ายวิดีโอ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บดูนะกบถ่ายวิดีโอนี่นี่ เห็นปุ๊บปั๊บไหม นี่
นี่เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรก ของสองยาย ยายยายยาย เราใช้เวลาอยู่บนเครื่องบินประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับแล้วเราก็มาถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากลงเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่สาวของกบก็ได้ไปติดต่อเรื่องรถเช่านะครับเมื่อเราได้รถเป็นที่เรียบร้อยเอาสัมภาระอะไรใส่รถเรียบร้อยเราก็เดินทางไปที่บ้านของพ่อกับแม่กบที่อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับแต่น่าเสียดายที่กบลืมถ่ายตอนที่ไปที่บ้านนะครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารอะไรต่างๆเสียดายมากๆไม่ได้เก็บบรรยากาศความเคลื่อนไหวและก็การรับประทานอาหารเที่ยงนะครับแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงว่าโอ้บ้านเราไม่ได้อยู่เชียงใหม่มาประมาณ หกเจ็ด เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเสียดายเสียดายไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะครับหลังจากนั้นเราก็เดินทางออกจากบ้านพ่อแม่กบนะครับมาเพื่อจะไป สักการะหลวงพ่อทันใจที่พระธาตุดอยคำนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาครั้งที่สองในรอบน่าจะสิบปีนะถ้ากบจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เราก็อยู่ที่พระธาตุ ดอยคำนะครับวัดพระธาตุ ดอยคำ เขาอยากมากัน เราจะขึ้นไป นู่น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 
เดินไปรอมุมนู้นได้ไหมล่ะ ได้ดูมีอะไร เฮ้ย หมวกที่มีผ้าปิดน่ะมัน มันมีขายตรงไหน
โอ้พี่ใหญ่ซื้อมาเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ เราจะตามไปไหนปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บเป็น
ปุ๊บปั๊บไปไปจูงนะกบดิ
เป็นยูทูบเบอร์เด้อ่ะ
เนี่ยปุ๊บปั๊บเอาบอกดิ
เราเป็นยูทูบเบอร์
ว่าไป เราจะไปไหนหันไปบอก
เราจะไปไหนกัน
พระ
เราจะไป
พระธาตุ พระธาตุดอยคำครับ
พระธาตุดอยคำครับ
อ่า เราเดินกันต่อไป เดินต่อไป ท่ามกลางแดดที่ร้อนระอุ
เอ่อเอ่อร้านอาหาร
อ๋อ
นี่นะคะคือร้านถ่ายถ่ายอยู่ปะเนี่ย
อายุ
ร้านอาหารนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะพาเข้าไปเอ่อ ไหว้อะไรนะพระ พระอะไรนะพระหลวงหลวงพ่อทันใจ
ไปแล้วเดี๋ยวเราจะไป
ตามมาเลยค่ะ
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลย โอ้ย
ระวังชนนะคะหัวค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกล
โอ้ย
เพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
ตอนนี้ก็ได้กลิ่นกลิ่นมะลิหอมๆแล้วนะคะ
เมื่อท่านมาถึงแล้ว เพียงแต่ท่านจุดท่านตรงตรงเลย การแก้บนก็เหมือนกัน เมื่อเรานำไปอธิษฐานแล้วก็จุดธูปสามดอกแล้วบอกเรื่องราวของ นี้ได้มีความรู้
ครับเดี๋ยวตอนนี้กบขอเข้าไป สักการะหลวงพ่อทันใจกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้กบก็ทำการอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอธิษฐานเรื่องอะไรขออุบเป็นความลับนะครับ ฮ่าก็ คราวที่แล้วกบมาน่าจะสิบปีที่แล้วเนาะ ก็ไม่ได้มาขอมาอะไร แต่วันนี้ก็ได้มา อธิษฐานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปถ่าย
มาชิดๆเข้ามา
รูปเซลฟี่กันก่อนนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้ไปถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อย กระหน่ำเซลฟี่กัน สุดฤทธิ์สุดเดช แต่ตอนนี้สภาพอากาศร้อนมาก ร้อนไหมครับคุณยายตึง
ร้อนครับ
จะตายร้อน ดูสีหน้าก่อน ตาก็จะไม่ลืม
ขอแว่นอันนี้ได้ไหมอ่ะ
No ตาก็จะไม่ลืมแล้วเนี่ย
เป็นไงฮะ
เหนื่อยค่ะ หิวน้ำ
จะเข้าที่พักแล้ว เดี๋ยวเจอกันที่ที่พักแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ถึงจุดหมาย ที่จะไปพักแล้ว ตอนนี้ก็ มาซื้อเสบียงนะครับ ไว้กินตอนเย็นที่โป่งแยงซิปไลน์ จังเกิลนะครับ ที่แม่ริม เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
นี่ก็จะมองอยู่ตรงบันไดได้ง่าย โอ้บันไดตรงนี้
อืม โอ้ย โอ้ การผจญภัย นี่คือความ action ทรหด วิบาก นี่คือความ adventure
เออเอาไปนิดนึงถึงจะก้าว
แล้วเนี่ยซ้ายมือที่บอกว่า
เดี๋ยวขอจัดการ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวห้องให้ดูกันบายก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักแล้วนะครับ เอ่อ ตรง โปง อะไรวะ โปงแยง โอ้ย เรียกไม่ถูก อ่ะ เรียวๆ นี่ครับ เรามาดูห้องพักกัน เดินเข้ามานะครับ นะครับ อ่ะ แสงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ นี่เข้ามาก็จะเป็น มินิบาร์ มีกระติกน้ำร้อน มี ตู้เย็นนะครับ มีอะไรให้กินบ้างดูสิ มีกาแฟด้วยเปล่า อ่า มีกาแฟดูซิว่า สิ่งที่เราต้องสำรวจก่อนคือตู้เย็นนะฮะ อ่า มีน้ำครับ รอดตายครับ อ่า มีน้ำนะครับ นี่นะครับก็ ด้านซ้ายก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ อุ้ยมีร่มด้วย โอ้ สุดยอด แสดงที่นี่ฝนตกบ่อย นี่ครับ สองป้าก็หมดสภาพ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ adventure อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เตียงนะครับ สองเตียง เตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงเล็กหนึ่งเตียง แล้วก็ นี่เป็นโต๊ะ เหมือนเป็นโต๊ะทานกาแฟอะไรประมาณนี้ มาตรงนี้เลี้ยวขวามาหน่อยก็จะเป็น ทีวีนะครับ มุมทีวีนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะแต่งตัว อ่า นะครับ นู่นด้านนอก ด้านนอกนะครับ อ่า มีการนินทากันเล็กน้อย อ่า เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำก่อน นะจ๊ะ ห้องน้ำกว้างมาก และเป็นธรรมชาติสุดๆ นี่ ห้องน้ำก็มีเคาน์เตอร์ล้างหน้านู่นนี่นั่น มีไดร์เป่าผมด้วย สุดยอด อ่า นี่นะครับ กระจกนะจ๊ะ แล้วก็โถสุขภัณฑ์นะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งนี้ที่แขวน แล้วก็วาง เอ่อ ที่แขวนผ้าขนหนูนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ที่วางพวกเครื่องอาบน้ำต่างๆ นี่นะครับ โซนอาบน้ำนะจ๊ะ นี่เลย โห ธรรมชาติสุดๆ อ่ะ เราไปดูข้างนอกกันต่อนะ เห็นเขาบอกว่ามี ดาดฟ้าข้างบนด้วย อ่า เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ มีเสียง จิ้งหรีด โอ้ นะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนระเบียงนะครับ โอ้ สูงอยู่นะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นน้ำตก น้ำตก น้ำตกธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆ อ่า น้ำตกธรรมชาติด้วย ในป่าเลยนี่ ครับไป แล้วมีโต๊ะ ให้นั่งรับประทาน และข้างบนเนี่ยเป็นดาดฟ้านี่ เรากำลังจะขึ้นไป ไว้ทาน เขาบอกมีหมูกระทะด้วยนะจ๊ะ โอ้ยกู ปาดยังสูง โอ้ แต่ขึ้นมาวิวดี โอ้ย น่ากลัวอยู่นะ สุดยอด เพื่อนๆ ข้างบนโอเคมาก นี่ ข้างบนเป็น ลาน ปิกนิก นั่งชมจันทร์ อ้าว นี่จานดาวเทียม ไม่เกี่ยวนะจ๊ะ อันนี้เป็นอะไร ที่นั่งเหรอ หรืออะไร ไว้แบบ เอ่อกงกงนะครับ อยู่กรุงเทพมาเจ็ดเดือน ก็ได้กลับมาเชียงใหม่แล้วก็ มา รับอากาศบริสุทธิ์ นะจ๊ะ สุดยอด อ่ะเราลงไปดีกว่า เดี๋ยวผมขอถือกล้องดีๆก่อน บอกเลยว่า ทางขึ้นน่ากลัวมาก ทางขึ้นน่ากลัวมาก โอ้ย เฮ้ยน่ากลัวว่ะ สุดๆนี่ เฮ้ย น่ากลัวโคตรๆ กู นี่ครับ นั่งตรงนี้ได้นะ โอเค เรา รีวิว กันประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราไว้ดูบรรยากาศตอนค่ำแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเจอกัน หลังจากเราไปเปลี่ยนแบตมาแล้ว
ก็หลังจากที่เราไปเปลี่ยนแบตกล้อง Action Cam ของเรานะครับ ก็ กำลังจะเดิน
ยังไม่ต้องกลับ
ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะเดินไป
เดี๋ยวมันจะ ล้มไปทั้งแม่ทั้งหลานแล้วนะ
รับประทานหมูกระทะนะครับ กับทางครอบครัว ทางที่ที่พักจัดให้นะครับ นี่ทางเดินไปก็ลำบากเหลือเกิน นี่นะครับ ก็คือบรรยากาศก็มีคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของกบมาด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศที่ รับประทานหมูกระทะกันนะครับ วันนี้ ก็เป็นวันเกิดของคุณป้านะครับ ป้าตึงนะครับ นี่นะ แต่กบหาวิดีโอที่ ถ่ายตอน เป่าเทียนเป่าเค้กนะครับ Happy Birthday ไม่เจอ นี่ครับ บรรยากาศการกินหมูกระทะ น่าเสียดายมาก เอาละขอตัวไปกินก่อนนะฮะ
กลัวติดโรคไง
มึงต้องมึงตายกับเขาแน่
<laughs> โรคติดต่อไง
อย่านะอย่า
ก็ตอนนี้เป็นเวลา เดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มเก้านาทีนะครับ อืม ก็ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วก็ จะพักผ่อนแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้ วันแรกนะครับของการมาเชียงใหม่ในรอบ หกเดือน นะครับ เดี๋ยว คงต้องขอตัวลาไปพักผ่อนก่อนแล้วไว้พรุ่งนี้ มาเจอกันนะครับพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไร รอติดตามชมนะจ๊ะบายราตรีสวัสดิ์